สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการนี่ดาวเองค่ะ รายการอาหารเพื่อสุขภาพในสไตล์ Low Carbohydrate and High Fat ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีเมนูค่ะ ที่ทำมาจากเขาเรียกว่าหอมแขกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเมนูประยุกต์ของเราในวันนี้ค่ะ คือเมนูอะไรนะคะ
เมนูของเราในวันนี้ก็คือ เมนูหอมแขกสอดไส้หมูอบชีสค่ะ ก่อนจะไปรับชมก็ฝาก Subscribe ไลค์ แชร์ที่ช่อง I am Dao หรือนี่ดาวเองเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสม หมูสับค่ะ ใช้ส่วนไหนก็ได้นะ หอมแขกค่ะ Mozzarella cheese มะเขือเทศแบบ 100% นะคะ ไม่ผสมอะไรเลย เนยจืด หอมหัวใหญ่สับ มะเขือเทศหั่นเต๋า กระเทียมสับ เกลือ พริกไทยขาวป่นค่ะ ขั้นตอนและวิธีการทำนะคะ ลำดับแรกเลยเราก็นำมะเขือเทศนะคะไปล้าง หลังจากนั้นก็หั่นครึ่งค่ะนะคะ หั่นครึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็เอาส่วนตัวที่เป็นขั้วค่ะ ที่ติดกับขั้วเนาะนะ บั้งออกไปเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วค่ะ เราก็หั่นสไลด์เป็นชิ้นยาวๆนะคะ ตามความยาวของลูกก่อนเนาะ เมื่อหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อเราจะได้มาหั่นเต๋าต่อไปนะคะ แล้วก็วางขวาง อันนี้เราไม่จำเป็นต้องสับนะคะ แค่หั่นเต๋าเท่านั้นเอง เพราะเดี๋ยวเราเนี่ยจะนำไปผัดแล้วเขาก็จะงอมค่ะ อันนี้พอหั่นเต๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตักผักไว้ในถ้วยก่อนนะคะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะ หอมหัวใหญ่แล้วก็จะเป็นเอามาใช้นะคะ เพียงครึ่งลูกเองค่ะ แล้วก็ใช้วิธีการเดียวกันเลยนะคะ ก็คือหั่นเป็นเต๋าเสร็จแต่เพิ่มขั้นตอนคือเอาไปสับให้ละเอียดค่ะ เราเนี่ยนะคะจะให้เขามีความชิ้นเล็กลงนิดนึงนะคะ อันเนี้ยก่อนที่จะไปสับเนี่ยก็ปลอกนะคะ แล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ เพื่อเอาเศษสิ่งสกปรกเนี่ยออกไปเนี่ยวิธีการก็เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือหั่นตามความยาวของลูกก่อนแล้วก็หั่นขวาง แต่เพิ่มขั้นตอนมาอย่างที่บอกก็คือว่าสับให้ละเอียดแต่เราไม่จำเป็นต้องละเอียดจนน้ำของหอมหัวใหญ่ออกมานะคะ เราก็ สับค่อนข้างที่จะละเอียด แต่ก็ไม่ถึงกับหยาบเกินไปนะคะ เมื่อสับ มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ของเราเนี่ยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักพักทิ้งไว้ก่อนค่ะ ใส่จานไว้ก่อนนะคะ ตักทิ้งไว้พักก่อนนะ หลังจากนั้นแล้วค่ะ เราก็นำกระเทียมจีนนะคะ มาบุบค่ะ บุบแล้วก็ ทำวิธีการเดียวกันคือนำไปนะคะ ซอยนะคะ แต่อันนี้ไม่ต้องละเอียดมากเหมือนกัน แล้วก็ไม่ต้องหยาบเกินไป พอดีพอดีค่ะ ระดับปานกลางเนาะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องนำเขาเนี่ยไปผัดรวมกับเป็นเครื่องในการผัดไส้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว กระเทียมก็ไม่ต้องเยอะค่ะ เดี๋ยวมันจะฉุนเกินไปเนาะ ก็เอาพอประมาณแล้วเราก็ใช้กระเทียมจีนที่มีความฉุนน้อยกว่าอยู่แล้ว กว่ากระเทียมไทยอยู่แล้วนะคะ อาหารฝรั่งมันจะใช้กระเทียมจีนซะมากกว่า แล้วก็ตามมาด้วยหอมแขกซึ่งเป็นพระเอกของเราค่ะ เราก็เลาะนะคะ เอาตัวเปลือกออกเนี่ย แต่ว่าชั้นแรกเนี่ยค่ะ มันก็ยังมีเปลือกติดอยู่เนาะ นะ เราก็เลาะอีกชั้นหนึ่งนะคะ เอาเปลือกตัวแดงๆเนี่ยออกไปให้หมดเลย เมื่อเลาะเอาเปลือกออกไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำ หอมแขกของเราเนี่ยนะคะ เอาไปล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ เมื่อล้างทำความสะอาดแล้วเนี่ย เราก็ใช้มีดเลยค่ะ หั่นนะคะ ตรงส่วนบนสุดตรงหัวมันนะคะ ออกก่อนนะคะ หลังจากนั้นแล้วก็หั่นให้เป็นแว่นค่ะ ชิ้นกว้างประมาณสัก 1 เซนก็ได้นะคะ หรืออาจจะมากกว่านั้นสักเล็กน้อย เมื่อหั่นเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะ แยกเอาหอมนะคะ หอม ที่เป็นแว่นเนี่ยค่ะ ออกมาทีละแว่นเลยนะคะ ก็เลือกใช้วงใหญ่หน่อยเนาะ เพราะเราจะต้อง เอาไส้เนี่ยใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ คือชิ้นข้างในเนี่ย ส่วนข้างในเหลือเอาไปทำอย่างอื่นได้นะคะ หลังจากนั้นแล้วก็ตั้ง กระทะค่ะ ด้วยไฟอ่อน เอาเนยใส่ลงไป พอเนยละลายดีแล้วก็ เอากระเทียมสับอะที่เราสับไว้เรียบร้อยเนี่ย ลงไปผัดให้มีความหอม ตามด้วย หอมหัวใหญ่ค่ะ ผัดอันนี้ค่อนข้างจะมีกลิ่นหอมมากเลยเนาะ ผัดจนสุกจนเนื้อมันเป็นใสดีเลยเนาะของหอมหัวใหญ่เนี่ยใสแล้ว เราก็เอาหมูที่เราสับเนี่ยหรือหมูบดเนี่ยใส่ลงไปผัดค่ะ อันนี้เราก็เพิ่ม นะความร้อนนะคะของเตาเนี่ยไประดับของปานกลางได้เลยนะคะ ผัดให้สุกค่อนข้างใช้เวลานานนิดนึงนะเราพยายามใช้ช้อนบี้ให้สุก พอสุกดีแล้วค่ะ ก็ใส่มะเขือเทศแบบ 100% ลงไป ปรุงรสด้วยเกลือออกปลาแล่มเค็มๆนะคะ วันนี้เราจะไม่ใช้สารแทนความหวานเลย แล้วก็โรยพริกไทยลงไปสักเล็กน้อยค่ะ ผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เติมน้ำนิดนึงนะคะ เพื่อเคี่ยวค่ะ เมื่อเคี่ยวได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตักทิ้งไว้พักให้เย็นก่อนเลยค่ะ หลังจากนั้นแล้วเราก็เอา เนยนะคะ เนยจืดหรือเนยเค็มนะ ส่วนที่เหลือจากเมื่อกี้เนี่ยนะคะ มาทาบนถาดค่ะ ทาบนถาดนะคะ แล้วก็นำหอมแขกที่เราหั่นเป็นแว่นๆไว้นะคะ ลงไปวางเรียงกันได้เลยค่ะ อันเนี้ยไส้ที่เราผัดเนี่ยเราใช้ได้ประมาณ 6 ชิ้นเท่านั้นค่ะ คือไม่ได้เยอะนะ เพราะเราจะทานโปรตีนวันหนึ่งเนี่ยมันไม่ควรเกิน 100 หรือ 150 ถึง 200 นะ 200 นี่คือมากสุดละ เพราะโปรตีนเนี่ยบางคนจะมีโควต้าในการรับประทานแล้วแต่นะคะ แล้วแต่โควต้าของแต่ละคนแล้วกันเนาะ คุณก็ไปกะ แต่ประมาณนี้ประมาณ 100 ถึง 200 100 ถึง 120 กรัมนะคะ โรยด้วยมะเขือเทศที่เราหั่นเต๋าไว้นะคะ แล้วก็เอา Mozzarella cheese ค่ะนะคะ ลงไปโรย บางคนอาจจะผสมด้วยเชดดาร์ชีสให้มันมีความรสชาติละมุนมากกว่านี้ก็ได้นะ อันนี้แต่พอดีว่าที่บ้านเนี่ยจะมีมอสซาเรลล่าเนี่ยติดตู้เย็นไว้ก็เลยสะดวกอันนี้นะ แต่ว่าคนจะเติมก็ได้แล้วแต่ชอบ ก็เนี่ยค่ะ เราก็จัดการนะคะ ให้เสร็จเรียบร้อยเลยเนาะ ระหว่างเนี้ยเราก็ต้องวอร์มเตาอบไว้ก่อนนะ บ้านใครไม่มีเตาอบเนี่ยก็ใช้หม้ออบลมร้อนก็ได้นะคะ แต่เพียงแต่ว่าต้องควบคุมอุณหภูมิให้ดี อย่างเตาอบเนี่ยค่ะ ใช้อุณหภูมินะคะที่ 200 นะคะ 200 องศา แล้วก็ใช้เวลาอบประมาณ 10-15 นาทีค่ะ เมื่อสุกแล้วเห็นไหมคะ ของหอมแขกเนี่ยมันจะมีความสุกใสเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะมีความเหี่ยวๆสักเล็กน้อยด้วยนะคะ อันนี้คือสุกแล้วนะคะ สุกแล้วก็จะมีความใสเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นด้วยนะคะ ที่เราสังเกตดูง่ายๆเนาะ อันนี้ก็เสิร์ฟพร้อมรับประทานเลย บางคนเนี่ยนะคะ อาจจะโรยด้วยชีสที่เป็นตัวอื่น หรือโรยพริกไทยออริกาโน่ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้แล้วแต่รสปากเลย เมื่อรับประทานแล้วขอให้ทุกคนมีสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ